นี้เราจะมาเข้าระบบการลาออนไลน์นะคะ เรื่องการลาป่วย แล้วก็ล็อกอินเข้าไป ในระบบ ก็มาคลิกที่ปุ่มในการลาของเรานะคะ ปุ่มสีเขียว สมมติเราลาป่วยไปแล้วเนาะเราหยุดป่วยไปแล้ว เราก็จะมากรอกวันลาในระบบลาออนไลน์ในวันที่เรามาทำงานวันแรกนะคะ ก็เข้าระบบลาออนไลน์ก็คลิกเพิ่มรายการ เราก็มาเลือก ประเภทการลานะคะ ลาป่วย เรียนผู้อำนวยการเขียนที่ นครก็อยู่ที่สำนักงานเขียนที่สำนักงานนะคะ ส่วนท่านอื่นที่อยู่ตามฝ่ายก็เขียนที่ฝ่ายของตัวเองนะคะ สมมติเราบอกวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดการลาสมมติเราลาไปแล้ว เดือนยี่สิบสองแล้วกัน ก็วันสิ้นสุดการลาก็ยี่สิบสองนะคะ จำนวนวันที่ลาก็หนึ่งวัน แต่ถ้าสมมติเราลาป่วย ครึ่งเช้าหรือครึ่งบ่ายเราก็มาคลิกเลือกนะคะครึ่งเช้าครึ่งบ่าย เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเลือกตรงจำนวนวันลาด้วยนะคะ ที่ให้เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็มาในส่วนของ มีผู้ปฏิบัติงานแทนในระหว่างลาหรือไม่สมมติเกิดมีงานฉุกเฉินอะไรเร่งด่วนนะคะเราก็มีผู้ปฏิบัติงานแทนมอบหมายให้ทำงานแทนนะคะเห็นว่าเป็นคุณสุภการเนาะ เราก็คีย์ชื่อคุณสุภการเข้าไป พอขึ้นขึ้นแล้วเราก็เลือกชื่อนะคะคุณสุภการเข้าไป ที่สำคัญเลยคือผู้ลานะคะ จะต้องแจ้งเจ้าตัวด้วยนะคะ ให้เขามากดรับทราบด้วยไม่งั้น ระบบลาจะไม่เด้งวันลาของท่านมาที่งานพ้นนะคะ ในกรณีนี้เราไม่มีผู้งานแทนดีกว่านะคะ แล้วก็มาใส่เหตุผลนี้ เอา อาการป่วยนะคะ ปวด ศีรษะประกัน กรณีถ้าไปพบแพทย์นะคะมีใบรับรองแพทย์แล้วก็สแกนไฟล์ใบรับรองแพทย์ก่อนเนาะแล้วเราก็มาเลือกดู โฟลเดอร์ที่มีใบรับรองแพทย์ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ตรวจดูความเรียบร้อยอีกรอบนึงก็ได้ว่าเรากรอกถูกต้องไหมลาป่วยเรียน เขียนที่วันที่จำนวนวันลา เขียนเหตุผลแล้วหรือยัง ถ้าโอเคทุกอย่างโอเคแล้วเราก็กดบันทึก ก็เสร็จ เสร็จสิ้นการลาในส่วนของลาป่วยแล้วนะคะ แล้วก็ล็อกเอาท์ออกได้เลย